หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ฮาร์เบอร์แลนด์ เอ็มควอเทียร์ The Family Happy Moment ความสุขของทุกคนในครอบครัว มาในธีม EMPLAY แฮปปี้ฮาเฮ ในโลก Interactive ที่จะพาพวกเราตามล่าหาปุ่มไฟ แข่งขันประลองความจำ และยังมีสไลเดอร์ น้ำตกลูกบอล ที่เดียวที่แรกในประเทศไทย แถมด้วยเครื่องเล่นรูปแบบใหม่ วงล้อแฮมสเตอร์แสนสนุก และยังมีเกม AR Interactive ควบคุมลูกบอลในโลกแห่งการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น ครั้งแรกในประเทศไทยอีกแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูบิงไบกันเลย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพ่อแบงค์เจอบอล carousel แม่ ที่นี่มีบอล carousel ด้วย อยากเล่นมากเล่นกันเลยเข้าไปเลยครับ ไปครับ ตอนนี้เราเจอบอล carousel โอ้เลือกไปทีละอันทีละอันไปแล้วครับไปแล้วครับพี่เบสขึ้นไหมพี่เบสขึ้น โอ้พี่เบสจะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะพี่เบสไปแล้วไปแล้ว หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วโอ้ยพี่เบสโอ้ยพี่เบสมันเหวี่ยงมากเลยโอ้ยสนุกอะ ทุกคนบอล carousel มันสนุกโอ้โหเวลาเราเล่นเนี่ยพ่อแบงค์มี challenge มาใหม่นะเราต้องแตะมือพ่อแบงค์ให้ได้ อ่ะ แตะมือ เร็วแตะมือแตะมือแตะมือโอ้ยล่วงไปแล้ว ล่วงไปแล้วหนึ่งคนโอ้ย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 ทุกคนคนที่ล่วงคนที่หนึ่งก็คือพี่เบส พี่เบสแพ้พี่เบสออกพี่เบสออกพี่เบสออกเหลือ3คนมาทีนี้แปะมือให้ได้นะ1 2 3มาไป โอเคโอเคโอเค โอเคโอ้ย โอ้ยใบเกือบโอ้ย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 ทุกคนเอาแบบไม่ต้องแปะเอ้ยแปะง่ายเลยตอนนี้แปะง่ายแล้วสนุกมากครับสนุกมากบอล carousel นี้เป็นอีกเครื่องเล่นหนึ่งนะครับที่ฮาร์เบอร์แลนด์ที่เราชอบมากๆ โอ้ยล่วงไปแล้วครับหนึ่ง โอ้ ทุกคนน้องไบร์ทกับน้องบิงคือเหนียวมากขอดูมือหน่อยครับอันนี้เป็นมือสไปเดอร์แมนไหมเนี่ย
สไปเดอร์แมน
เหนียวมากมือสไปเดอร์แมนจับอะไรก็เหนียวเราไปขึ้นสไลด์ลื่นสีเหลืองทุกคนเราต้องเอาสไลเดอร์สีเหลืองนะไปขึ้นเลยครับตรงนี้แหละทางขึ้นอยู่ตรงนี้แหละครับ เห็นยังเห็นยัง
ต้องทำแบบนี้เลย
ใช่ต้องกอดอกให้ดีห้ามปล่อยมือเลยนะ ไปครับขึ้นต่อครับ
เดี๋ยวว่าเจ็บ
สไลเดอร์สีเหลืองนะครับทุกคนครับวันนี้เราจะมีการ ท่าแปลกๆในการผ่านนี่นี่นี่ดูเข้าปั้น นี่เป็นไงนี่เป็นไงโอ้โห โอ้โหอีกอันหนึ่งเข้าปั้นอีกอันหนึ่ง นี่นี่ คนต่อไปครับนี่ครับทุกคนน้องไบร์ทก็มีท่าแปลกนะครับนี่ครับอุ้ยเป็นท่าแมงมุมโอ้โหท่าแมงมุมนอนหงายเรามีท่าแปลกอันสุดท้ายท่าทีเด็ดทีเด็ดทำไงนี่เอาครับพี่เบส เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เบสโดนจิ้มก้น พี่เบสอันนี้ตลกมาก โดนอันนี้จิ้มก้นเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับมันจะแปลกแค่ไหนครับมาครับมาครับอีกนิดเดียวครับ นี่ พี่เบสจิ้มก้นอีกแล้วแต่อันนี้อันใหญ่นะเจ็บไหมเนี่ยแต่ว่าไม่เจ็บครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเหลี่ยม
มันเป็นแบบนุ่มๆอ่ะพี่เบสหลบครับทุกคนเอาใจช่วยน้องบิงด้วยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยน้องบิงแบบน่ารักอะทุกคนไปงั้นเราไปขึ้นข้างบนกันไหมครับ เจอแล้ว เจอแล้วสไลเดอร์สีเหลืองนั่งให้ดีนะนั่งให้ดี นั่งก่อนนะลงพร้อมกันอย่าเพิ่งลงนะ อย่าเพิ่งลงนะโอ้ยทุกคนตอนนี้เขาปั้นอยู่ฝั่งเร็ว เกาะอกไว้ให้ดีนะ1 2 3ไปแล้วโอ้โห น้องไบร์ทไหลช้ามาก ทุกคนรอพ่อด้วย เราต้องหาสไลเดอร์ที่ยาวกว่านี้ เอาสไลเดอร์ที่เสียวกว่านี้ไหม เอาไหมไปเดี๋ยวพ่อแบงค์พาไป
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and
นี่ทุกคนที่ฮาร์เบอร์แลนด์สาขาเอ็มควอเทียเนี่ยเขามีสนามเด็กเล่นรูปแบบใหม่เป็นสนามเด็กเล่นที่เราสไลเดอร์ลงมาแล้วจะมีลูกบอลไหลลงหัวเราด้วยเป็นลูกบอลแบบเนี้ยแบบเนี้ยลูกบอลแบบเนี้ยมันจะไหลลงหัวเราได้เป็นเหมือนฝนตกเลยเป็นเหมือนเอ้าก็เขามีท่อดูดลูกบอลขึ้นไป
เราต้องใส่ลูกบอลก่อนเหรอ
ใช่ตอนที่เราขึ้นไปเขาจะให้กดปุ่มพอกดปุ่มเสร็จปุ๊บเราจะดูดลูกบอลขึ้นไปนี่เข้ามาดูเนี่ย มา นี่เครื่องเล่นอันนี้แหละ Unity Ball Fall Drop Slide เด็กๆเราต้องมีอยู่คนหนึ่งนะต้องมี2คนอยู่ข้างล่างและอีก2คนขึ้นข้างบน
ขออยู่ข้างบนได้ไหมขออยู่ข้างบน
ไป ขึ้นเลยครับไปขึ้นหาทางขึ้นเลย3คน ใส่บอลนี่ใส่บอลเบสใส่บอลเลย เบสใส่บอลใส่บอลพอใส่แล้วมันจะขึ้นไปตรงนี้นี่มันมาอยู่ตรงกลางสไลเดอร์เลย มาเร็วมาเร็วใส่เลยใส่เยอะๆเลยโอเคตอนนี้เรากำลังใส่ลูกบอลครับใส่ลูกบอลครับนี่ใส่ลูกบอลแบบนี้ครับใส่ลูกบอลเข้าไปเยอะๆเลยครับ โอเคพี่เบสช่วยกันใส่ครับ นะเดี๋ยวบิงไบกำลังหาทางไปอยู่รอแป๊บนึง นี่ครับทุกคนสไลเดอร์เนี้ยเราต้องกดปุ่มเห็นไหมเขาจะมีปุ่มกด พอกดปุ่มเสร็จปุ๊บลูกบอลมันจะกลิ้งขึ้นมาทุกคนมองเห็นลูกบอลไหม ลูกบอลมันอยู่ตรงสไลเดอร์เราแล้วเยอะมาก ลูกบอลจะเต็มแล้ว โอ้ยใกล้เต็มแล้วพอลูกบอลเต็มเด็กๆสไลเดอร์เลยนะไบร์ทดูไว้นะถ้าพัดลมดับ2วิไบร์ทไปเลยนะนับ1 2แล้วก็สไลด์ไปเด็กๆให้มองหน่อยพร้อมไหม พร้อมไหมไบร์ทเสียวเหรอไบร์ทกลัวลูกบอลหรือว่ากลัวสไลเดอร์ชันอ๋ออันนี้ไม่เสียวอันนี้ไปง่ายไบร์ทตื่นเต้นเหรอ
ไม่แล้ว
ไม่ตื่นเต้นโอ้ย1 1 2ไป เก่งมากเก่งมากพี่เบสครับพี่เบสสู้ไหม กลัวไหม
ไม่กลัว
1 2ไป ว้าว โอ้พอดีเลยพอดีเลย ทุกคนมันไหลลงมาพอดีเลยเมื่อกี้ พอดีพี่เบสกับข้าวปั้นเลย ว้าวทุกคนพอดีอีกแล้ว เฮ้ยมันพอดีเลยข้าวปั้นโดนหัวเปล่า ลูกเห็บร่วงโดนหัวเลย โอเคทุกคนพ่อแบงค์เจอแล้วอันนี้เขาเรียกว่า static drop slide นะครับมันจะเหมือนไหลลงมาแบบน้ำตกเลยนะไปทางขึ้นอยู่ตรงนี้ครับไปขึ้นไปครับมาเลยครับมาเลยครับไปทางนี้ครับทางนี้ครับนี่ขึ้นตรงนี้แล้วครับ ไป มาถึงแล้วครับทุกคน static drop slide ข้าวปั้นจะนำไปก่อนข้าวปั้นจะลงคู่กับใครครับ ลงคู่กับบิง กอดอกไว้ให้ดีนะครับ โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึง ยื่นขาไว้โอเค1 2 3ไปได้โอ้โหทุกคน โอ้เก่งมากกอดอกข้าวปั้นข้าวปั้นต้องกอดอกด้วย ข้าวปั้นลืมตลอดพี่เบสนั่งคู่กับน้องไบร์ทได้ไหมครับไปกอดอกไว้นะครับ โอเคพี่เบสนี่นั่งเต็มเลนเลยครับหันหน้ามาหน่อยครับทุกคนพร้อมไหมครับไปได้เลยครับกอดอกไว้นะครับกอดอกไว้ โอเคเก่งมาก โอ้ทุกคนอันนี้มัน อยากเล่นอีกเหรออันนี้มันได้เสี่ยวมากเลยน้องไบร์ทครับขอสัมภาษณ์คนนี้จะชอบกลัวน้องไบร์ทอันนี้ไหวไหมอีกรอบนึงไหวไหม
ไหว
ข้าวปั้นอีกรอบนึงไหวไหมแต่พี่เขาอะรีบบอกข้าวปั้นเลยอะต้องกอดอกข้าวปั้นชอบเผลอ อย่าลืมนะเราต้องกอดอกโอเคไหม
แต่เราจะบาดเจ็บ
ใช่งั้นเราไปขึ้นอีกรอบนึงระหว่างบิงกับข้าวปั้นไปน้องไบร์ทนั่งรออยู่นี่ไปครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหชอบไหมครับชอบไหมครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับจับขาดีกว่าจับขาไว้ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ข้าวปั้นตอนนี้ต้องกอดอกนะครับโอเค หันหน้ามาก่อน พร้อมไหมโอเคกอดอกให้แน่นเตรียมตัว ไปได้ โอ้ โห พ่อแบงค์ตามไปเบสมานั่งข้างพ่อแบงค์โอเคไหมครับพี่เบสเราจะลงแบบสูงมากเลยนะห้ามปล่อยมือนะ1 2 3โอ้โหโอ้ โอ้ หวาดเสียวจริงๆ สนุกมากๆ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Ninja Pod Ninja Pod เขาจะเล่นเกมกดสีนะ ทุกคนเลือกสีของตัวเองสีอะไรครับ
สีเหลือง
สีเหลือง สีเขียว
น้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีแดง
ถ้าเราเดินเข้าไปข้างในนะครับ ไฟเขาจะมีไฟติดด้วยนะ แล้วถ้าใครกดได้เยอะก็ชนะใช่ไหมครับ กดสีคนอื่นคนอื่นก็ได้แต้มนะ เดี๋ยวเราวิ่งไปทางนี้ก่อนเลยนะ จริงๆ วิ่งไปทางไหนก็ได้เนาะ เพราะว่าเราเน้นที่การกดสี มีจอคะแนนอยู่ตรงนี้ครับทุกคน นี่ครับ แต่ว่าเราพร้อมไหมครับ พร้อมไหม เดี๋ยวเรากดสตาร์ท กดเลยครับ กดสีแดงแล้วเริ่มเลย สีแดง สีแดง เขาบอกว่าสีแดงครับพี่เบส อ่ะ พี่กด เริ่มเลยครับ เริ่มเลยครับ จำสีของตัวเองให้ได้นะครับ พี่เบสไม่ไปอ่ะ เบสมึนอะไรอ่ะ เร็วกดสีของตัวเอง สีของตัวเองอยู่ไหน สีใคร อันนู้นสีใคร น้ำเงินน่ะ น้ำเงินสีใคร น้ำเงินสีใคร อันนี้สีใคร สีใคร สีใครน้ำเงินน่ะ อ้าว ไป ไป สีอะไรอีก สีแดงของใคร สีแดงของใคร สีแดง สีแดง บิง โอเค ไป สีเขียว สีเขียวของใคร นี่ สีเขียว สีเขียวของใคร โอ้ย ไม่มี ไปแล้ว ไปไหนกันแล้ว สีเขียว นี่ก็สีเขียว สีเขียวของใคร สีเหลืองอยู่ไหนไบร์ทสีเหลืองหาไม่เจอ สีเหลือง สีเหลืองอยู่ไหนไบร์ท ไบร์ทเจอสักอันยังไบร์ทเหลืองอยู่นี่ไบร์ท ไบร์ทไบร์ทโอ้ยไบร์ท ไบร์ทกดสีเหลือง นี่เหลืองอยู่นี่ไบร์ทนี่เหลือง โอเค ไบร์ทดูให้ดีสีเหลือง ไบร์ทนี่เหลืองเหลืองเหลืองไบร์ทไบร์ทเหลือง โอเค มีอีกไหมไบร์ทเหลืองอยู่นั่นไบร์ท ไบร์ทเหลืองอยู่นี่ บิงสีอะไรพ่อช่วย สีแดงเหรอ ไป เราไปช่วยหาสีแดงกัน สีแดงอยู่ไหนแม่ บิง บิงเร็ว บิง โอเค บิง บิง ยัง สีแดงอยู่ไหนอีกนู่นบิง สีแดงอยู่ โอ้หมดเวลา เราไปดูคะแนนกัน มา นี่คือเกม Ninja Pod คะแนนกำลังจะขึ้นแล้ว สีเหลือง ใครสีเหลือง อุ้ยใบได้เยอะ โอ้ยแต่สีเขียวก็ สีเขียว12คะแนน ใครสีเขียว โอ้ย1 2และใครที่สุดท้ายระหว่างเบสกับดูไม่ทัน เดี๋ยวเราไปย้อนดูในคลิปว่าใครได้ที่สองเบสสีอะไรนะ สีน้ำเงิน อุ้ยสีน้ำเงินเหมือนจะสุดท้ายนะ ใช่ไหมสนุกไหมครับทุกคนเกม Ninja Pod งั้นเราไปดูเกมต่อไปไหมที่นี่เขาจะมีเกมเข็นลูกบอลใหญ่ๆอ่ะสนุกมากปะ เจอไหมเจอเกมลูกบอลยังลูกบอลสีดำอ่ะนั่นไง ลูกบอลสีดำเป็นเกมใหม่นะที่เอ็มควอเทียมีเกมนี้เป็นเกมใหม่เราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยดูด่านแต่ละต่างดิ ด่านต่างๆอุ้ยอุ้ยเอาด่านไหนเอาด่านไหน ไบร์ทเอาด่านไหน เลื่อนเลยเลื่อน เห็นไหมเป็นการหมุนลูกบอลอุ้ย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 เข้าแล้วอุ้ยได้แล้วเลือกด่านได้แล้วคลาสสิกคลาสสิกเลย โอเคกลิ้งเข้าไปกลิ้งเข้าไป ไปแล้วครับโอ้ทุกคนเรากลิ้งลูกบอลเข้าแล้วเข้าแล้วเร็วเข้าแล้วเลือกให้ถูกนะ อันไหนครับเอาอันไหน ทะเลทรายทะเลทราย ไปแล้วเอาแล้วครับเกมเริ่มแล้วครับ มาแล้วครับ เราจะต้องให้หมาป่าตัวนี้หมุนไปเก็บของให้ได้4ชิ้น พร้อมแล้วเริ่มเลยครับพี่เบส ไปแล้วครับโกแล้วครับโกแล้วครับเห็นไหมที่มันขึ้นเป็นดาวขึ้นไปบนฟ้าเราต้องไปทางนั้นแหละ ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้หมุนไปแล้วครับหมุนลูกบอลไปแล้วครับ หมุนลูกบอลไปแล้วครับเฮ้ยอันนั้นเจอแล้วครับอันหนึ่งห้ามโดนต้นไม้นะครับเอาละครับพี่เบสเก่งมากอันที่หนึ่งจะเก็บได้ไหม ไปครับไปครับเก็บได้แล้วครับ ได้แล้วครับหนึ่งอันอันต่อไปอยู่ตรงไหนโอ้อันต่อไปเหมือนจะอยู่ไกลนะอ๋อนั่นไงนั่นไงเจอแล้วไปต่อครับพี่เบสไปต่อ เร็วระวัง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 ชนต้นไม้ โอเคไปต่อครับไปต่อนั่นไงอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นน่ะ จะเก็บได้ไหมจะเก็บได้ไหมอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับใช่ใช่ลูกนั้นแหละอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บได้อีกแล้ว ได้2ดาวแล้วครับพี่เบสเริ่มรู้วิธีการหมุนละ โอเคแบบนั้นแหละค่อยๆหมุนไป โอเค โอ้ยโอ้ยพี่เบสเลยหมุนหน่อยหมุนโอ้ยชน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 โอ้ยพี่เบสจะชนต้นไม้แล้วเกือบเกือบเอาเบสเร็ว เร็วโอ้ตอนนี้ ตั้งหลักก่อนตั้งหลัก เอายังอยู่ยังอยู่ไป ไปอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว ไปครับไปครับได้ไหมได้ไหมได้แล้วเหลืออันเดียวอีกอันเดียวอันสุดท้ายอีกอันเดียวครับนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่ะโอลิมปิกโอลิมปิก อีกนิดเดียวครับเย้ พี่เบสทำผ่านพี่เบสได้กี่ดาวเนี่ย ได้หนึ่งเหรอโหแต่ก็ถือว่าผ่านแล้ว สนุกมากๆครับ โอเคครับทุกคนต่อไปพ่อแบงค์เจอที่มันเป็นดินถล่มคล้ายๆเดินบนก้อนเมฆอ่ะ บิงเคยเดินบนก้อนเมฆไหม เราอยากลองเดินไหมมันจะเดินยากนิดนึงนะเพราะมันนุ่มมากๆไปทางนี้เดี๋ยวพ่อแบงค์จะนำไป นี่ครับเราต้องผ่านเข้าไปในสีชมพูเนี้ย ตะลุยด่านสีชมพูเข้าไป ใช่ใช่เนี่ยที่เพื่อนๆเขาขึ้นไปอ่ะ ค่อยๆเข้าไปครับ มันจะเดินเป็นสีชมพูเลยนะ มันจะเดินยากนิดนึงนะ ไปครับไปครับ เอา เดี๋ยวพ่อแบงค์จะไปรออยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวพ่อจะรออยู่ฝั่งนู้นนะข้าวปั้นจะโหนมาหรือว่าจะเดินมา เดินมานะข้าวปั้นมาก่อนครับห้ามเอามือจับนะห้ามเอามือจับ อุ้ยข้าวปั้นทำได้โอเคคนต่อไปคนต่อไป เอาครับลงไปเอาเดินมาเดินมาห้ามล้มนะห้ามล้ม อุ้ยทุกคนคนที่ล้มก็คือคนนี้แหละ เอา โอ้ยโอ้ยพี่เบสกิ้งมา กิ้งมาเลยเหรอโอ้ยพี่เบสโอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปไม่รอดนี่ทุกคนดูพ่อแบงค์นะ พ่อแบงค์จะโหนมาให้ดูอุ้ยไบร์ทเก่งอ่ะไบร์ทไต่หน้าผามา ทุกคนเห็นน้องไบร์ทไหมน้องไบร์ทกำลังไต่หน้าผา อุ้ยน้องไบร์ทเก่งมากไปเดี๋ยวพ่อไปด้วยดูพ่อนะ หลบนะ1 2 3
อ๋อ
ไม่ไหวไม่ไหว โอเคพ่อแบงค์ไปไม่ไหวเราไปดูด่านต่อไปเลยดีกว่าอุ้ยอุโมงค์เราไปลงอุโมงค์ดีกว่า อุโมงค์อุโมงค์น้องไบร์ทรอไม่จิ๊บหน่อย เดี๋ยวเราลงอันนี้กันเนาะจะได้ไม่เสี่ยวมากเด็กๆเด็กๆเรามาลงอุโมงค์กันอันนี้เป็นแบบ tube slide อุโมงค์สีขาว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ไม่หวาดเสียวอ่ะ
โหหนูอยากได้แบบถึงใจเลยใช่ไหมเอาแบบหวาดเสียวเอาแบบร้องกรี๊ดเลยเหรอ
ไม่ชอบแบบบาดเสียวแบบน้องกี
โอ้โห งั้นลงอันนี้ก่อนพ่อแบงค์เจอเกมใหม่อีกเกมหนึ่งน่าสนุกมากเป็นการกิ้งลูกบอลน่ะเคยกิ้งไหมกิ้งลูกบอลหลบสิ่งกีดขวางใช่ลูกบอลสีดำเป็นลูกบอลยักษ์
สีดำๆอ่ะ
ไปเล่นกันไหมอ่ะลงเลยครับลงเลยครับ อ่ะเบสไปเบสไป เบสเร็วเบสเบสเร็วเบสเบสโอ้โอ้โอ้ no โอ้ no โอ้ยนี่ไงเราเจอสไลเดอร์สีส้มแล้วเราไปเล่นสไลเดอร์สีส้มกัน แบบหวาดเสียวเลยเหรอมาเราไปดูกันว้าวเราเจอสไลเดอร์สีส้มครับทุกคน
เราเล่นไปแล้ว
เล่นไปยังอันนั้นเป็นสีเหลือง งั้นเราเล่นสไลเดอร์อุโมงค์ไหมล่ะ
เอา
เนี่ยอันนี้เป็นอุโมงค์ไฟด้วยนะเป็น LED เขาเรียกว่า LED tube slide พอลงมาแล้วมันจะมีไฟให้เรามองด้วยไฟสวยมากทุกคนทางขึ้นไปทางนี้ครับสไลเดอร์สีส้มไป แล้วก็สไลเดอร์ LED ครับเอ้าเราเจอกระจกใสกระจกมันจะแตกหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยน่ากลัวมาก เห็นไหมกิฟเลย
มาทางนี้ดิ
เอ้ามีอีกครั้งหนึ่งเหรอเอ้าพี่เบสเก่งอะเจอทางปลอดภัยไปกันต่อครับเราเจอทางออกไหมครับ ออกตรงนี้ออกตรงนี้ไปลงเลยครับ ตอนนี้เรายังหาทางไปไม่เจอเลยครับเราต้องลงตรงนี้ก่อน อุ้ยตรงนี้เป็นอุโมงค์รู ตรงนี้เป็นรูลงรูเลยครับเหมือนเป็นรูมาริโอเลยอะ พี่เบสลงรู โอเคครับพี่เบสลงได้ไหมครับ ไปครับพี่เบสไปได้พอแบงค์ลงตาม นี่ทุกคนพ่อแบงค์เจอสะพานเชือกไม้ค่อยๆมานะครับพี่เบสไม้มันจะหักเปล่า อุ้ยพี่เบสเหมือนไม้จะหักเลยอ่ะอุ้ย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 เอาแล้วเกือบแล้วไม้เกือบหักอีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่ง โอ้โห ดูสิทุกคนมันเป็นไม้แต่รับน้ำหนักพี่เบสได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระจกลงมาเป็นกระจก มาครับไบร์ทลงกระจกเลยนะ โอ้โห คนต่อไปคนต่อไปบิง นี่อุ้ยอุ้ยดูเขาปั้นจะมาแบบพระเอกเลยอ่ะ อุ้ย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 เขาปั้นเขาปั้นเขาปั้นเราใกล้จะถึงแล้วสไลเดอร์สีส้ม อีกอันเดียวไปเขาปั้นมาเขาปั้นโดดไป เจอลูกบอลการเดียนที่เป็นหนามเหรอ อุ้ยระวังโดนหัวนะโอ้ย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 ลูกบอลการเดียนมันจะล่วง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับน้องบิงเจอแล้วครับเอาแล้วนะครับทุกคนทุกคนพร้อมไหมครับกอดอกไว้ห้ามปล่อยนะครับเดี๋ยวรอพี่เบสอีกคนนึง1 2 3ไปได้ เอ้าทำไมเราอยู่ตรงนี้ล่ะพี่เบส ทำไมเราติดล่ะทุกคน สองคนนี้ติดน่ะเนี่ยดูสิเราติดอ่ะ มันไหลช้ามากเว้ยพี่เบสเร็ว พี่เบสเร็ว โอ้ สงสัยพ่อแบงค์กับพี่เบสอ่ะจะตัวใหญ่งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย